ห้องสร้างสุข เปิดห้องเก็บวัตถุดิบแห่งความคิดสู่มุมมองชีวิตที่เป็นสุขกับผมธวัชชัยดวงนภา นี่คือรายการที่สร้างขึ้นเพื่อการศึกษาไม่ได้แสวงหากำไรใดๆ ขอบคุณทุกเพลงเพราะที่เราเปิดในรายการ และเรื่องราวที่เรานำมาเล่าต่อ เรื่องดักฟัง ดักฟังมุมมองความคิดของคนทั่วโลกมาใช้ในชีวิตของเรา เรื่องดักฟังในวันนี้นะครับ อยากจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ไปมองหาแรงบันดาลใจ เชื่อว่าหลายๆคนก็กำลังมองหาสิ่งนั้นอยู่นะครับ นอกจากแรงบันดาลใจแล้วถ้าเกิดคุณเป็นคนที่อยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน วันนี้ครับผมมีเรื่องราวดีๆของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเมล โรบินมาฝากครับ เธอคือหนึ่งในนักพูดสร้างแรงบันดาลใจชื่อดังของโลกครับ แล้วก็เป็นนักเขียนหนังสือขายดีที่ช่วยให้คนหลายล้านคนพลิกชีวิตของตัวเองได้สำเร็จ แต่รู้ไหมครับ กว่าที่เธอจะมาอยู่ในจุดนี้ได้ ชีวิตของเธอก็ต้องผ่านความยากลำบากมากมาย ลองจินตนาการดูนะครับ จากผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่มีหนี้สินประมาณสัก แปดแสน ดอลลาร์ แล้วก็กำลังจมอยู่ในความกังวล ความเครียด และก็ความล้มเหลว กลับสามารถพลิกชีวิตของตัวเองด้วยวิธีง่ายๆ วิธีหนึ่ง ซึ่งเธอบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาลครับ วันนี้ครับผมอยากจะชวนทุกคนมาทำความรู้จักจากเมล โรบินไปพร้อมๆกัน รู้จักว่าเธอเป็นใครฮะ ผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็ที่สำคัญครับ เราจะได้เรียนรู้ไปกับสองแนวคิดของเธอ ที่ช่วยคนอีกนับล้านเปลี่ยนชีวิตได้สำเร็จ สองแนวคิดนั้นก็คือ five second rule นะครับ หรือกฎ ห้า วินาที ที่ช่วยให้เราลงมือทำในสิ่งที่เราอยากทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็ let them นะครับ แนวคิดการปล่อยวางและยอมรับความเป็นไปของคนรอบข้าง ซึ่งช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นนะครับ นี่คือทั้งหมดที่ผมไปดักฟังมาครับ ผมดักฟังมาจากพอดแคสต์ของ Simon Sinek ครับ ที่ชื่อว่า The First Step The Reduce Your Anxiety with Other Mel Robbins A Bit of Optimus Podcast ครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังกันนะครับ กับสองกฎที่ว่าไป ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปทำความรู้จักกับเมล โรบินนะครับ เมล โรบินเนี่ยหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างแล้วนะครับ ในฐานะนักซุนักพูดสร้างแรงบันดาลใจระดับโลก และก็ นักเขียนหนังสือ bestseller แต่รู้ไหมครับว่าเมลเองก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากสุดๆมาก่อน ชีวิตของเธอครับก่อนที่จะมีชื่อเสียงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลยนะครับ ลองจินตนาการดูนะครับ เมลในวัย สี่สิบ ต้นๆครับกำลังเผชิญกับมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ ครอบครัวของเธอกำลังล้มลุกคลุกคลาน สามีของเธอลงทุนทำธุรกิจร้านอาหารแต่กิจการกลับไปไม่รอด จนเป็นหนี้ก้อนโตครับ เมลครับมีลูกเล็กๆสามคนที่ต้องดูแลครับ และแต่ละวันก็เต็มไปด้วยความเครียดและก็ความกังวลใจ คืนนั้นครับ เธอนอนไม่หลับครับ เปิดทีวีไปเรื่อยๆ และสิ่งที่เธอเห็นก็คือภาพจรวดที่กำลังถูกปล่อยสู่อวกาศ มีเสียงนับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วจรวดก็พุ่งทะยานขึ้นไปบนฟ้า ภาพนั้นผ่านไป แต่บางอย่างกลับติดอยู่ในใจเธอครับ เช้าวันต่อมาครับ เมลรู้สึกถึงพลังใจจะลุกขึ้นจากที่นอน เหมือนเดิมครับ เธอรู้สึกว่าเช้าวันนี้มันหมดกำลังใจอ่ะ มันไม่มีกำลังใจเลย แล้วมันเป็นอย่างนี้มาซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆชีวิตครับ มีเรื่องให้สู้อยู่เยอะ จนไม่อยากเผชิญหน้า แต่ทันใดนั้นเองครับ เธอนึกถึงเสียงนับถอยหลังของจรวดเมื่อคืน เมลตัดสินใจลองทำบางสิ่งที่แปลกใหม่กับตัวเองดูครับ เธอนับถอยหลังในใจ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วบังคับให้ตัวเองเด้งขึ้นจากเตียงทันที เหมือนจรวดที่ส่งออกไปสู่อวกาศ ตอนนั้นเธอทำไปโดยความรู้สึกที่มันประชดชีวิตอยู่นิดๆนะฮะ โดยไม่ได้คาดหวังอะไรมาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเธอลุกขึ้นจากเตียงได้สำเร็จจริงๆ ทุกวันที่ผ่านมาเธอลุกขึ้นสู้กับวันใหม่ เป็นเรื่องที่ยากเย็นเหลือเกิน แต่เช้านั้น แค่การลุกขึ้นยืนได้ทำให้เมลรู้สึกเหมือนได้ควบคุมอะไรบางอย่างในชีวิตครับ เมลเริ่มลองใช้การนับถอยหลังแบบนี้กับเรื่องอื่นๆในชีวิตประจำวันของเธอด้วย เมื่อมีงานบ้านที่เธอผัดวันประกันพรุ่ง เธอก็จะนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ลงมือทำมันเลย เวลาอยากออกไปวิ่งออกกำลังกาย แต่ใจนั้นขี้เกียจเหลือเกิน เชื่อว่าหลายๆคนเป็นครับ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น เธอก็ใช้ชีวิตเช่นเดียวกัน แบบนี้เธอก็นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ออกไปวิ่งออกกำลังกาย ผลคือเธอเริ่มทำสิ่งต่างๆ ที่ควรทำได้มากขึ้นทีละนิด ทีละนิด ชีวิตที่เหมือนจะควบคุมไม่ได้ ก็เริ่มเข้าที่เข้าทางครับ ความมั่นใจของเธอค่อยๆกลับมา หลังจากนั้นไม่นาน โอกาสที่ไม่คาดฝันก็มาถึงครับ เมลได้รับเชิญให้ขึ้นพูดในรายการ TEDx งานหนึ่งครับ ซึ่งตอนนั้นเธอไม่ใช่นักพูดมืออาชีพอะไรเลยนะครับ เธอบอกว่าตัวเองตื่นเต้นมาก และแทบจะลืมบทพูดที่เตรียมมาทั้งหมด แต่ด้วยสัญชาตญาณบางอย่างครับ เมลได้แชร์เคล็ดลับ ห้า วินาทีนี้บนเวทีเป็นครั้งแรก โดยแทบไม่ได้คิดล่วงหน้ามาก่อนเลย เธอบอกผู้ชมประมาณว่า ทุกครั้งครับ ที่คุณมีความคิดจะทำอะไรสักอย่าง ให้ลงมือทำภายใน ห้า วินาที ก่อนที่สมองจะฆ่าความตั้งใจนั้นทิ้ง แล้วเธอก็ปิดท้ายการพูดครั้งนั้นลงไป เมลเองครับ ยังไม่ทันได้ตระหนักเลยว่า ประโยคสั้นๆนั้นได้เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล คลิปการพูดของเมลครับ ถูกอัปโหลดออนไลน์และและเมื่อเวลาผ่านไปสักพัก ผู้คนจากทั่วโลกเริ่มอีเมลมาหาเธอครับ พวกเขาเล่าว่าลองเอาวิธีคิดแบบ ห้า วินาทีของเมลเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองดู แล้วมันก็ได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อนะครับ มีทั้งคนที่ใช้มันในการเลิกผัดวันประกันพรุ่งเรื่องเรียน คนที่กล้าออกไปพูดไอเดียดีๆ ในที่ประชุม เพราะนับถอยหลังแล้ว พูดไป ออกไปก่อนที่ความกลัวมันจะเข้ามา รวมไปถึงคนที่ลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างจริงจัง เมลอ่านอีเมลเหล่านั้นแล้วก็ปลื้มใจมากนะครับ เพราะเดิมทีครับ เธอคิดว่าเคล็ดลับเล็กๆนี้ก็แค่ช่วยให้เธอผ่านช่วงชีวิตที่ลากยากลำบากของตัวเองไปได้เท่านั้น แต่ตอนนี้มันกลับช่วยชีวิตคนอื่นได้เป็นพันๆหมื่นๆคนเลยทีเดียว จากจุดนั้นนั่นเองครับ เมล โรบินก็กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เธอเขียนหนังสือชื่อ The Five Second Rule กฎ ห้า วินาที ซึ่งกลายเป็นหนังสือขายดีติดอันดับ หนังสือเล่มนี้ครับทำให้คนทั่วโลกได้รู้จักแนวคิดง่ายๆ แต่ทรงพลังของเธอ และทำให้เมลกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน เมื่อมองย้อนกลับไป เมลบอกว่าช่วงเวลาที่เธอตัดสินใจกระโดดออกจากเตียงในวันนั้น เหมือนเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต ที่พาเธอมาถึงจุดที่สามารถช่วยเหลือ และจุดประกายชีวิตของคนอื่นได้ในทุกวันนี้ คราวนี้ครับ เราจะมาเจาะลึกกันสักหน่อยครับว่าจะกฎ ห้า วินาทีเนี่ยที่เมลคิดค้นขึ้นมาเนี่ยคืออะไร และเราจะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง กฎ ห้า วินาทีเป็นเทคนิคง่ายมากๆครับ แต่ใช้ได้ผลอย่างเหลือเชื่อครับ แนวคิดหลักมีอยู่ว่าถ้าเรามีความคิดหรือตั้งใจที่จะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้วเราก็จงลงมือทำภายใน ห้า วินาที ไม่งั้นสมองของเราจะเริ่มหาเหตุผลมาขัดขวาง หรือดึงเราให้ผ่อนผ่อนการลงมือทำออกไปเรื่อยๆ ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่หลายคนก็สงสัยว่ามันจะ work จริงเหรอ เดี๋ยว ลองนึกภาพตามนะครับสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่าน เวลาที่เราอยากทำอะไรดีๆเนี่ยเช่นอยากตื่นเช้ามาออกกำลังกายอยากเริ่มเขียนบทความที่ติดค้างไว้หรืออยากเก็บห้องที่รกรุงรัง เรามักจะมีช่วงเวลาจังหวะสั้นๆที่คิดขึ้นมาเอาละ ต้องทำได้สิ แต่ผ่านไปไม่กี่วินาทีครับความคิดอีกเสียงก็จะดังขึ้นมา ขอนอนต่ออีกนิดนึงดีกว่าอืมไว้ทำพรุ่งนี้แล้วกัน หรือขอเลื่อนอีกหน่อยแล้วกันนะฮะ สุดท้ายก็ไม่ได้ทำสักทีใช่ไหมฮะ เมลค้นพบว่าช่วงเวลาสำคัญที่เราควรฉวยไว้ก็คือ ห้าวินาทีแรกที่ความตั้งใจนั้นผุดขึ้นมานั่นเองครับ วิธีการที่ตรงไปตรงมาก็คือทันทีครับที่รู้ตัวว่ามีอะไรที่ควรทำแต่ใจเริ่มผัดวันประกันพรุ่งให้รีบนับถอยหลังเลยฮะ ห้า สี่ สาม สองในใจหรือหรือนับดังๆก็ได้นะครับถ้าไม่เขิน แล้วจากนั้นลงมือทำทันทีครับ การนับถอยหลังแบบนี้เปรียบเสมือนการกดปุ่มรีเซ็ตเล็กๆในสมองของเราครับ มันช่วยหยุด ความคิดฟุ้งซ่านหรือข้ออ้างต่างๆที่ผุดขึ้นมาแล้วพอเรานับถึงหนึ่งปุ๊บให้ถือเสมือนว่า <laughs> ไม่มีอะไรแก้ตัวอีกแล้วครับลุยเลยครับตัวอย่างง่ายๆใกล้ตัวครับตอนเช้าเสียงนาฬิกาปลุกดังลั่นขึ้นมา คุณงัวเงียในใจคิดว่า เอ๊ะจะตื่นดีไหมนะหรือขอนอนต่ออีกสักห้านาที นี่แหละครับเป็นจุดชี้เป็นชี้ตายเมลบอกไว้งั้นนะฮะ ถ้าเราเผลอคิดต่ออีกนิดเดียวเดี๋ยวจะต่อรองกับตัวเองไปเรื่อยๆ แล้วก็จะหลับต่อแน่นอน <laughs> เมื่อตระหนักได้แบบนั้นนะครับให้คุณรีบนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วดีดตัวเองครับลุกขึ้นมานั่งเลยนะฮะ ไม่ต้องปล่อยให้สมองคิดเรื่องอื่นครับ ในช่วงไม่กี่วินาทีนี้เราต้องชิงลงมือก่อนที่ความขี้เกียจจะกลับมาครอบงำได้สำเร็จ นี่ก็ได้สำเร็จไปแล้วนะฮะขั้นหนึ่ง ลองฟังอีกสักตัวอย่างที่เมลยกมานะฮะสมมุติคุณตั้งใจจะเริ่มออกกำลังกายตอนเย็นหลังเลิกงานแต่พอถึงเวลาจริงๆแล้วใจก็เริ่มต่อรองครับเหนื่อยจังเลยวันนี้ไม่เอาดีกว่า อยากปล่อยให้ความคิดนั้นชนะเด็ดขาดนะครับให้ลองนับถอยหลังห้าวินาที แล้วลุกขึ้นเปลี่ยนชุดใส่รองเท้าวิ่งออกจากบ้านไปเลยฮะ แม้จะยังขี้เกียจอยู่แต่พอคุณเริ่มวิ่งก้าวแรกออกไปเดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีครับจะรู้สึกดีเองว่าเออนี่แหละเราได้ทำตามที่เราตั้งใจไว้ละ เมลเล่าว่าเธอใช้กฎห้าวินาทีนี้กับเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวันมาตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์หาลูกค้าเวลาที่เธอกลัวว่าจะถูกปฏิเสธ หรือการพูดไอเดียในที่ประชุมที่เธออาจจะไม่ค่อยกล้าพูด ทุกครั้งที่ใจเริ่มฝ่อหรือคิดจะผัดผ่อนงานอะไร เธอจะเริ่มนับถอยหลัง ห้า วินาที แล้วก็พูดถึงสิ่งนั้นทันทีฮะ เธอบอกว่ายิ่งทำบ่อยๆ สมองจะเริ่มชินกับการลงมือทำมากขึ้นเรื่อยๆ จากคนที่เคยจมอยู่กับความกังวลและเฉยชา ก็กลายเป็นคนที่คล่องแคล่วแล้วก็มั่นใจมากขึ้น ผลผลิตที่เกิดขึ้นกับตัวเมลเองนั้นน่าทึ่งมากๆนะครับ แต่สิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่าก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้คนนับล้านที่ใช้กฎนี้ มีเรื่องเล่ามากมายจากคนทั่วโลกที่เมลได้รับฟังหลังจากเธอเผยแพร่เทคนิคนี้ออกไป เช่นนักศึกษาคนหนึ่งครับ เคยส่งงานช้ามาตลอดเลย พอลองใช้กฎ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เนี่ยนะฮะ ก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ส่งงานตรงเวลาจนเกรดดีขึ้น สิ่งเหล่านี้เป็นตัวอย่างนะครับ ว่ากฎ ห้า วินาทีเนี่ยมันเป็นเครื่องมือเล็กๆที่ช่วยเอาชนะแรงเฉื่อย และความลังเลในตัวเรา พอเรากล้าที่จะลงมือทำสิ่งที่ควรทำอย่างต่อเนื่อง ชีวิตเราจะค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ทีละก้าว ทีละก้าว และสำคัญก็คือ มันเป็นวิธีการที่ใครๆก็ทำได้ครับ ไม่ต้องมีอุปกรณ์หรือทักษะพิเศษอะไรเลย แค่พร้อมจะลองก็พอแล้วครับ และก็อย่าลืมนับถอยหลังนะครับ จากการนับถอยหลัง ห้า วินาทีครับ เราจะไปอีกทฤษฎีหนึ่งของเธอครับ ที่ชื่อว่า let them หรือว่าปล่อยเขาไปตามทางของเขา นอกจากกฎ ห้า วินาทีจะช่วยกระตุ้นให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วครับ เมล โรบินยังมีอีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น แนวคิดนี้มีชื่อเก๋ๆว่า let them นะครับ ถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆก็คือช่างมันปล่อยก็เถอะ หรือว่าจะมีคำศัพท์อื่นๆนะฮะ หลังจากที่เมลประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง ช่วยเหลือคนมากมายด้วยกฎ ห้า วินาทีครับ เธอก็สังเกตเห็นว่าความเครียดและความทุกข์อีกหลายอย่าง รวมถึงตัวเธอเองด้วยครับ ที่ต้องเจอบ่อยๆ คือความวิตกกังวลกับพฤติกรรมหลังการตัดสินของคนอื่น รอบตัว เรามักจะหงุดหงิดใจครับ เมื่อคนอื่นทำอะไรที่ไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังไว้ เช่น ทำไมแฟนเราไม่ทำอย่างนั้น ทำไมเพื่อนเราไม่ทำอย่างนี้ ทำไมลูกไม่เชื่อฟังเรา เมลยอมรับเลยครับว่า แต่ก่อนเธอก็เป็นคนเจ้ากี้เจ้าการครับ ชอบพยายาม ที่จะควบคุมทุกอย่างรอบตัวให้เป็นไปตามใจ เพราะคิดว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุข และทุกอย่างก็จะออกมาดี แต่ความจริงกลับตรงกันข้ามเลยนะครับ มันยิ่งทำให้เธอเครียดแล้วก็ผิดหวังซ้ำๆครับ และอาจทำให้ความสัมพันธ์กับคนที่เธอรักตึงเครียดโดยไม่จำเป็นอีกด้วย แล้ววันหนึ่งครับเมลก็ตาสว่างแล้วก็คิดได้ครับ ที่จริงเนี่ยเราควบคุมใครไม่ได้เลย นอกจากตัวเราเอง นี่คือสิ่งที่เมลย้ำ คนเราทุกคนต่างมีความคิดและทางเดินชีวิตของตัวเองครับ เราบังคับให้ใครมาเป็นแบบที่เราต้องการไม่ได้ แม้จะเป็นคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักก็ตาม และนั่นคือจุดกำเนิดของแนวคิดที่ชื่อว่า Let Them ที่เมลนำมาแบ่งปันให้พวกเราได้เรียนรู้กันผ่านพอดแคสต์นะครับ หลังจาก Let Them มันก็มีหลักการสิ่งนี้ตรงๆเลยนะครับ ก็คือถ้าใครทำอะไร หรือไม่ทำอะไรบางอย่าง ก็ให้ปล่อยให้เขาทำไป ตามที่เขาเลือกเรา let them เป็นตัวของตัวเองและทำให้และทำในสิ่งที่เขาต้องการทำให้เรา ทำไมเราถึงควรทำแบบนั้นนะฮะทำไมเราถึงควรปล่อย ให้เขาทำตามสิ่งที่เขาต้องการ ก็เพราะว่าการปล่อยให้เขาเป็นตัวเองจะทำให้เราเห็นธาตุแท้ และลำดับ ความสำคัญในชีวิตของเขา ได้อย่างชัดเจน คนแต่ละคนแสดงออกถึงสิ่งที่เขาให้คุณค่า ผ่านการกระทำและการตัดสินใจของเขาเอง เช่น ถ้าเพื่อนของเราไม่ค่อยชวนเราไปเที่ยว ไม่ค่อยติดต่อเรา นั่นก็อาจแปลว่าเขากำลังยุ่งกับสิ่งอื่น หรือเขาให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากกว่า ซึ่งก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็ปล่อยให้เขาทำไปตามวิถีของเขา เมลมักยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่น ถ้าเพื่อนของคุณไม่ชวนคุณไปสังสรรค์ด้วยในสุดสัปดาห์นี้ ก็ปล่อยเขาไปเถอะ อย่าเสียเวลาโกรธหรือน้อยใจไปเลยครับ ปล่อยให้เขาได้ใช้เวลาตามที่เขาเห็นว่าเหมาะ ส่วนเราก็หาอย่างอื่นทำ ที่ทำให้เรามีความสุขได้ ถ้าคนที่คุณกำลังเดทด้วย ยังไม่อยากจริงจัง ผูกมัดความสำคัญ ก็ปล่อยเขาไปครับ ให้เขาเลือกทางของเขา ถ้าเขายังไม่พร้อม เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปบังคับใจเขา ทุกคนมีจังหวะชีวิตของตัวเอง ถ้าลูกของคุณไม่อยากไปเดินเล่นในตลาดนัดกับคุณ ก็ปล่อยเขาไปตามที่เขาชอบนะครับ ไม่ต้องไปดึงดันฝืนใจ ลูกอาจจะแค่อยากอยู่บ้านเล่นเกมหรือเจอเพื่อนของเขาฮะ เราก็ปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากทำ แล้วเราก็ไปเดินตลาดนัดคนเดียว หรือชวนเพื่อนคนอื่นไปแทน ก็สนุกได้เหมือนกันนะครับ การ let them แบบนี้มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่สนใจใยดีต่อคนรอบข้างนะครับ แต่มันหมายถึงว่าเราเคารพการตัดสินใจ และความเป็นตัวของเขาเอง ของคนอื่น เราเลิกเอาตัวเองไปผูกกับการกระทำของคนอื่นให้เหนื่อยใจครับ เปลี่ยนจากความคิดเดิมๆที่ว่า ทำไมเขาไม่ทำอย่างที่เราคิดมาเป็น ก็เขาเลือกทำของเขาแบบนั้น ช่างเขาเถอะ พูดง่ายๆก็คือ หยุดเอาความสุขของเรา ไปขึ้นอยู่กับ การควบคุมคนอื่นนั่นเอง แล้วพอเราปล่อยให้คนอื่นเป็นแบบที่เขาเป็น ได้สิ่งที่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือใจของเราจะเบาขึ้นเยอะเลยนะครับ เบลเยลบอกงั้น ความทุกข์ในใจ จากการคาดหวังผิดหวังจะลดลงอย่างมาก เราจะไม่คอยกังวลหรือหงุดหงิดกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของเราอีกต่อไป และที่สำคัญคือเราจะมีพลังเหลือไปโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุม ได้จริงๆในชีวิตนั่นเองนะครับ เมลสรุปไว้อย่างน่าสนใจครับ ในชีวิตคนเรามีอยู่สามสิ่งเท่านั้น ที่เราควบคุมได้จริง หนึ่ง ความคิดของเราเอง เราจะคิดมุมบวกหรือมุมลบ กับเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรา เราเราทำได้ทั้งนั้นครับ สอง การกระทำของเรา นี่คือสิ่งที่เราควบคุมได้ เราจะลงมือทำอะไร หรือไม่ทำอะไร ก็ขึ้นอยู่กับเรา และสามครับ ปฏิกิริยาทางอารมณ์ของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นเราควบคุมไม่ได้ แต่เราควบคุมได้นะ ว่าเราจะรู้สึกต่อมันอย่างไร นอกเหนือจากทั้งสามนี้แล้ว ที่เหลือในโลกใบนี้ เราควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่อยู่ภายใต้ความคิดที่ชื่อว่า let them มาถึงตรงนี้นะครับ เราก็ได้รู้จักทั้งกฎ ห้า วินาที และทฤษฎี let them สองแนวคิดดีๆจากเมล รอบบิน ไอเดียทั้งสองนี้จริงๆแล้วมันง่ายมากเลยครับไม่ซับซ้อนแต่หลายครั้งนะครับ เราไม่ค่อยนึกถึงมัน เพราะชีวิตประจำวันของเรามักพาเราไหลไปกับความเคยชิน กฎ ห้า วินาทีนี้ครับ ช่วยให้เราไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ผัดผลักดันตัวเองให้เริ่มลงมือทำสิ่งดีๆ ส่วนทฤษฎี let them ก็ช่วยให้เราปล่อยวางจากความกังวลใจที่มีต่อการกระทำของคนอื่น เมื่อฟังแล้ว <laughs> ดูดีแบบนี้นะฮะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือลองมันลองเอามันไปใช้จริงๆนะครับ หลังจบพอดแคสต์ตอนนี้อยากชวนทุกคนลองทำอะไรสนุกเล็กๆน้อยๆกันดูนะครับ เริ่มจากเรื่องง่ายๆในชีวิตประจำวันของเราก่อนเลย เช่น พรุ่งนี้เช้านะครับ เมื่อนาฬิกาปลุกดัง ถ้าคุณรู้สึกว่าปกติแล้วต้องกดเลื่อนปลุก ลองนึกถึงเมล รอบบินนะครับ แล้วนับ ห้า สี่ สาม สอง แล้วก็ลุยเลย จากนั้นลุกขึ้นจากเตียงทันทีครับ ดูซิว่าคุณจะรู้สึกกระปรี้กระเป๋ามากขึ้นไหม และถ้าวันไหนคุณอยากนึกว่าคุณจะออกวิ่ง ออกกำลัง แล้วขี้เกียจก็ลองนับแบบนี้อยู่อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ลองสังเกตสถานการณ์ที่อยู่รอบตัวครับ ที่เคยทำให้คุณปวดใจเพราะคนอื่นดูครับ อาจจะเป็นในเรื่องที่ทำงานหรือครอบครัวก็ได้นะฮะ ถ้าเจอเหตุการณ์ที่ใครสักคนทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ ลองสูดหายใจเข้าลึกๆครับ แล้วบอกกับตัวเองว่าช่างเขาเถอะ ปล่อยให้เขาทำแบบนั้นไปนั่นแหละ และดูผลที่เกิดขึ้นกับใจเรานะครับ คุณอาจจะพบว่าตัวเองสบายใจขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องแบกความโมโหหรือเสียใจไปทั้งวัน แล้วคุณก็มีสมาธิ กับพลังงานไปโฟกัสกับเรื่องดีๆอย่างอื่นของคุณแทนนะครับ หวังว่าเรื่องราวของเมล รอบบินและสองเครื่องมือเล็กๆแต่ทรงพลังนี้จะช่วยจุดประกายบางอย่างให้กับคุณผู้ฟังนะครับการพัฒนาตัวเองไม่ได้หมายความว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตภายในวันเดียวครับบางทีมันอาจจะเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆแค่ห้าวิ ของความกล้าแล้วก็ปล่อยวางบางเรื่องที่เราหนักใจไปเท่านั้นเอง ขอบคุณสำหรับการติดตามครับเรื่องดักฟัง ดักฟังมุมมองความคิดของคนทั่วโลกมาใช้ในชีวิตของเรา ห้องสร้างสุข เปิดห้องเก็บวัตถุดิบแห่งความคิดสู่มุมมองชีวิตที่เป็นสุขกับผมธวัชชัยดวงนภา นี่คือรายการที่สร้างขึ้นเพื่อการศึกษาไม่ได้แสวงหากำไรใดๆขอบคุณทุกเพลงเพราะที่เราเปิดในรายการและเรื่องราวที่เรานำมาเล่าต่อ